สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมมาแนะนำนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มีปัญหา อันนี้คือพูดถึงว่าลูกค้าที่เจอปัญหาอยู่นะครับ หนึ่งเลยก็คือชุดซับนะ เวลาเราเปิดเนี่ย แล้วเบสมันกระพือนะครับ กระพือเยอะเลยนะครับ บางทีก็เบสนุ่มจนเกินไป บางทีก็แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับทำให้เราฟังเพลงแล้วมันไม่เพราะนะครับผมเบสมันออกมาไม่เป็นลูกนะครับผมหรือว่าบางทีตู้ลำโพงที่เราตีมาเนี่ยมันไม่เข้ากันกับตู้ไม่เข้ากันกับดอกลำโพงที่เราใช้นะครับผมซึ่งตัวช่วยที่จะช่วยตรงนี้ได้นะครับ ก็คือตัว cross นะเป็นงาน modify จากทางร้าน JKT นะครับผมตัว EC 200 ตัวนี้ ลูกค้าก็จะเห็นตัวนี้แหละตามท้องตลาดอยู่นะครับ ตัวหนึ่งก็ 500-600 บ้าง 400-500 บ้าง แล้วแต่เกรดแล้วแต่ ต้นทุนการผลิตว่าตัวเนี้ยคนไทยทำหรือว่าจีนทำนะครับ ตัวเนี้ยผมนำมา modify นะเพื่อให้ได้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับผมทั้งชุดซับแล้วก็ชุดกลางแหลมก็คือโมทั้ง2อย่างเลยนะครับชุดซับเนี่ยผมโมความถี่ให้ได้ทั้งนุ่มและก็ทั้งแข็งได้ด้วยเลย ในตัวเดียวหมุนหาความถี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนชุดกลางแหลมนะครับกลางแหลมก็สามารถตัดความถี่ตั้งแต่ความถี่ต่ำๆเลยนะช่วง mid low นะครับผมจนไปถึงปลายเสียงแหลมได้เลย เวลาเราตัดความถี่นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดความดังหรือว่าเพิ่ม dB เข้าไปได้เยอะกว่าเดิม ก็คือลำโพงเนี่ยมันทำงานในช่วงความถี่ของมันนะครับผมมันก็ทำงานได้ดีและก็ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัว power เนี่ยมันก็จะไม่เปลืองกำลังด้วยนะครับผมก็คือข้อดีเลยก็คือ 1 ช่วยประหยัดไฟ 2 ประหยัดกำลัง power นะครับ 3 ลำโพงเราทำงานในช่วงความถี่ที่มันสมควรที่จะทำนะครับผมอายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมลงรีวิวไปหลายรีวิวแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่ อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาหาผมนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลองไปฟังเสียงแล้วก็เดี๋ยวลองดูการตัดความถี่กันนิดนึงนะครับ ตู้ที่ผมใช้นะครับตัวนี้เป็นตู้ออเดอร์6นะครับตู้ซับนะตู้ออเดอร์6พอดีตู้ที่ใช้ test อยู่ดอกลำโพงมันพังนะครับยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับเดี๋ยวใช้เป็นตู้ออเดอร์6ก่อนนะครับเสียงอาจจะนุ่มไม่ได้เยอะแข็งก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าตู้ออเดอร์6เราจะ fix ความถี่ไว้แล้วนะว่าในอยู่ในช่วงประมาณนั้นนะครับผมการเปลี่ยนความถี่อาจจะเห็นผลไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องของชุดกลางแหลมเนี่ยจะเห็นผลชัดนะครับเวลาพวกกระเดื่องที่มันปนมาในเสียงกลางเนี่ยเราสามารถตัดออกได้เลยนะครับนะกรณีที่ลูกค้ามีปรีอยู่แล้วนะครับผม ชอบเสียงของปรีตัวนั้นอยู่แล้วนะครับเพียงแค่อยากให้มันตัดความถี่ได้ชัดเจนขึ้นแม่นยำขึ้นเห็นผลชัดเจนขึ้นก็คือเอาครอสตัวนี้ไปช่วยได้เลยนะครับนะเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวตัว Cross EC 200 ตัวเข้า 1 ออก 2 นะ ปกติเนี่ยผมจะมีทั้งเข้า 1 ออก 2 แล้วก็เข้า 2 ออก 2 นะครับ เข้า 2 ออก 2 ลูกค้าสามารถนำชุด sub นะครับผมชุด sub ในตัว pre นะครับผม เนี่ยปกติเข้า 1 ก็คือลูกค้าเอามาเฉพาะชุด front หรือไม่ก็ rear นะครับเอามาเข้า Input ของ Cross แต่ว่าถ้าเหมือนเข้า 2 ก็คือลูกค้าเอาทั้ง front หรือว่า rear เนี่ยแล้วก็ชุด sub มาได้ด้วยเลย แล้วก็ลูกค้าสามารถปรับความถี่ sub ได้ทั้ง pre แล้วก็ทั้ง cross ความถี่มันก็จะซ้อนกันนะครับ มันก็สามารถที่จะช่วยเพิ่ม dB ช่วยเพิ่มกำลังได้มากขึ้นอีกนะครับในชุดของเข้า 2 ออก 2 นะครับ ราคาก็จะ up ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งตัวเข้า 1 ราคาอยู่ 1,790 ตัวเข้า 2 ราคาอยู่ 2,490 นะครับ ตรงนี้มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวแจ้งเลขเบอร์โทรการติดต่อให้อีกทีหนึ่งนะครับ 0849644001 0849644001 นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่จะ สั่งตรงกับผมก็โทรมาเบอร์นี้ หรือไม่สะดวกสั่งตรงกับผม มีโค้ดลดใน Shopee หรือว่ามีโค้ดลดใน TikTok นะครับ ไปซื้อใน TikTok ไปซื้อใน Shopee ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ และก็ในรายละเอียดของคลิปนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เข้าไปกดได้เลยนะครับนะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมรีวิวกันจนจบนะครับ ฝากปรีโม JKT ครอสโม JKT เอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ